กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกคือเก่าเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางไปติดตามตัวเลขความฝันของลุงแสงค่ะ ลุงแสงเพิ่นฝันเห็นผีแม่ใหญ่เพิ่นค่ะแล้วก็เห็นฝูงลิงค่ะผีแม่ใหญ่เพิ่นบอกให้ลุงแสงนี่นับฝูงลิงเนาะค่ะเนาะนับฝูงลิงว่ามีจักโตวลุงแสงเพิ่นก็นับค่ะท่านผู้ชม นับแล้วสิได้จำนวนเท่าใดลุงแสงเพิ่นสิแบ่งปันแนวทางตัวเลขตัวใดกับท่านผู้ชม ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ ก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกแสงสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีว่าดีว่าดี
สวัสดี
ลุงแสง
ลูกหลาน
ค่ะ
ค่ะ
กราบสวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
น้องทุกคน
ค่ะมานี่ก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับลุงแสงค่ะ ว่าลุงแสงนี่ฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณลุงนี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะ คุณลุงฝันจังใดค่ะ
โอ้ยตั้งแต่งวดก่อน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 มาบ่ฝันจักเทื่อเนาะ
ค่ะ
กำลังกำลังมาฝันงวดนี้งวดลูกหลานมาหาก็บ่ได้บอกได้บอกบัดมันบ่ฝันหรอกบ่ฝันอีหลีมันฝันอยู่ซื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ๆฝันก็ฝันไปจังซั่นล่ะฝันเรื่อยเปื่อยไปจักชื่อก็บ่ได้ดอกมันมาเมื่อคืนคืนคืนก่อนนี่ล่ะ
ค่ะ
มาฝันว่าย่างคันว่าย่างเข้าป่าไปว่าไปหาเห็ดไปไสผัดไปพ้อลิงไปพ้อลิงผัดได้ยินเสียงแม่โตถามมาว่ามาหยังมาหยังไปไสก็เลยบ่ทันได้ว่าจังได๋ซั้นไปพ้อลิงเลยถ่วงลิงย้านลิงเว้าเว้ากับแม่โตจักเพิ่นอยู่ไสบ่ได้ยินแต่เสียงหันว่าเพิ่นบ่ทันตายดอกตอนนั้น แต่ว่ารู้อยู่ว่าเพิ่นตายนั่นน่ะ
ค่ะ
ตอนในฝันนั่นบ่รู้ดอกแต่ว่าก็ว่าคือหมู่เราไปนำกันจั่งซี้ล่ะบ่ได้สนทนาว่าเอออยู่ไสอยู่ไสก็เว้ากันไปธรรมดาไปเห็นลิง
ลิงยักษ์โตคุณลุง
ไปถามไปถามแม่ใหญ่แม่ใหญ่ว่าให้ ดังไฟดังหยังนี่ล่ะ ดังไฟแล้วให้ลิงให้หยังแม่ใหญ่น่ะว่าฝนตกลิงมันหนาวอย่าไปเฮ็ดมันเด้อลิงมันมันบ่เฮ็ดคนดอกคันบ่เฮ็ดมัน
ค่ะ
เลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ว่าหยังแม่นว่าบ่นี่ก็บ่เฮ็ดอยู่แล้วล่ะไผสิไปกล้าตีฆ่าขามัน
แต่ว่าในใจนี่ย่านคักล่ะ
มันก็ยะเออย้านอยู่นั่นล่ะได้ยินตัวนั้นมาก็ว่าคันมันบ่ให้บ่ให้มันมันบ่เฮ็ดหยังก็เลยค่อยๆจักหน่อย
ค่ะ
อืม ค่ะ
มันไปนับเบิ่งละลิงมันมีจักโตแล้วว่า ไปนับเบิ่งแล้วลิงมันมีอยู่46ตัว
สี่สิบหกโตว
โอ้ยคือหลายแท้
ค่ะ
ไปหากินอิหยังจั่งใดจั่งจั่ง คิดได้ว่ามันหนาวว่าฝนตกคือฝนบ่ตกคือบ่ได้มีฟืนเปียกฟืนหยังเอาฟืนมาดังไฟจุดไฟขึ้นลิงลุกโยญาโยญามาเราก็ถอยออก
ตัวหน่อยตัวใหญ่บ่ลุง
ทั้งนี้ทั้งหน่อยนั่นละ
ลิ ลิงนี่ลุกลุกลุกมาผิงไฟจังซี่บ่
เออ มันลุกมาแล้วแล้วมันเห็นไฟลุกมันก็ลุกมาเด้ล่ะ
อืม
บ่ได้เอิ้นมันได
ค่ะ
ค่ะ
แต่ในใจน่ะก็ ดังไฟน่ะสิให้มันมาพิงไฟนี่
ค่ะ
มันก็มาอีหลีบัดไฟติดไฟลุกมันก็มา มาถอยออก มันบ่ได้แนมเฮาเฮาบ่ได้สนทนานำมันดอก ระวังแต่ว่ามันสิเฮ็ดเฮาเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังระแวงยังย่านอยู่
ก็เว้าไปเว้ามาคือจั่งคล้ายๆกับมันก็เว้านำคือกัน
เหมือนว่าเพิ่นเว้าเป็นบ่
ถึงพอสมควร
ค่ะ
โอ้บ่เดี๋ยวว่าสิออกเมื่อก่อนคันนั้นว่าสิไปทางหน้าพุ่นละบ่ได้ไปดอกมาพ้อลิงดังไฟแล้วเรียบร้อยแม่ใหญ่ก็บ่ได้ว่าเมื่อก่อนเด้อแม่ใหญ่บ่ได้ว่าเด้อเว้าแต่ว่า โอ้ยสิได้ออกเมื่อก่อนคันนั้นนี่
ค่ะ
บ่ไปหน้าบ่ไปทางหน้าอีกแล้วล่ะก็เลี้ยวขวาบ่ได้บ่ได้กลับทางเก่าดอก กลับทางเก่าแต่ว่าคนละเส้น
ค่ะ
บาดนี้แนมกลับ แนมกลับหลังไปหน่อยหนึ่งลิงมันก็พากันลุกขึ้นเออก็สิจังซี่ล่ะคือหมู่เฮาพิงไฟพิงหยังประมาณ
เพิ่นยกมือ
ยกมือขึ้นทั้งสองข้าง
นี้บ่จักเออยกมือขึ้นบัดนี้ยกมือขึ้นสองข้าง
ยกจักโตลุงลิง
ลุกยกลุก
ยกเบิดทุกตัว
ยกเบิดคู่โตนั่นติล่ะลุกขึ้นยืนกองไอ้หุ่มกองไฟนั่น
อืม
ก็แน่มันก่อนเฮาเฮาก็ยกมือตอบมัน
ค่ะ
เฮาก็ย่างออกมาจากป่าก้มหน้าย่างออกมา มาฮอดทางลาดยาง
ถ้าให้ลุงตีเป็นตัวเลขสิตีตัวใด
บัดนี้ โอ้ยตัวนี้ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะคันให้แปลให้อันนี้ก็มันเป็นอยู่บ่เว้ยเนาะคืออยู่บ่คันสี่คันสี่คันห้าอิหยังจั่งซี้คันไปทั้งสามมันก็บ่สี่ห้าห้าบ่
ค่ะ
หรือจั่งใดประมาณนี้
สี่ห้าห้าเนาะ
เพราะว่าลิงยกมือจังซี่บ่
เออลิงมันยกมือเบิดซุโตนั่นล่ะแต่ว่ามันยกสองข้าง
ลุงสิตีเป็นสี่ห้าห้า
คันให้แปลก็แปลไปหันแล้ว แต่ว่าคันโตลุงฝันนั่นมัน เอ้ยตัวเลี้ยงนั่นตัวลุงนับเบิ่งนั่นมันสี่สิบหกตัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นสี่หก
คันให้แปลเป็นปัญหาเป็นอันนี้นี่ก็สิประมาณสี่ห้าห้านี่แหละคันสามตัว
ค่ะสี่ห้าห้าเนาะ
ค่ะถ้าสองตัวเลยลุง
สองตัวนี่ก็เอาตัวนี่ละตัวสี่สองนี่ละสี่เอ้ยสี่หกนี่ละ
ค่ะ เพราะ
สี่หกเนาะ
เพราะว่าลิงสี่สิบหกตัว
อืม
ค่ะ
ลุงในนับแม่นบ่
เออเฮานี่ละนับเบิ่งเพิ่นให้นับมันก็นับเป็นคู่เป็นคู่มันนั่งสองจุ่มกัน
ไผให้ไผให้ลุงนับ
แม่ใหญ่ยังว่า
ไม่ใหญ่บอกนับลิง
เออมึงนับเบิ่งมันมีจักตัว
ค่ะ
อืมค่ะ
บัดนี้ตอนออกเมือนั่นแม่ใหญ่เพิ่นเมือนำบ่คุณลุง
บ่ฮู้บ่ได้บอกบ่ได้เว้า เพราะว่าบ่ได้บ่ได้อันนี้กับแม่ใหญ่นะ
คือหลังจากที่นับลิงแล้วก็
เพียงเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าแม่ใหญ่เขาไปจักเพิ่นอยู่หม้องใดอยู่ไสแต่ว่าได้ยินก็ฮู้แล้วล่ะว่าแม่ใหญ่เจ้าของนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ใหญ่นี่เพิ่นก็เสียชีวิตเถิงแล้วเนาะ
อืม
ตอนคุณลุงหันหลังกลับไปเบิ่งลิงก็บ่เห็นแม่ใหญ่แล้ว
บ่
เห็นแต่ลิง
ตอนเว้านั่นก็บ่เห็นดอก เพราะว่าคือว่าบ่ได้
อืม
ได้ยินแต่เสียง
บ่ได้สนว่าแม่ใหญ่อยู่ไสอยู่ไสนะคือคือรู้อยู่แล้ว
ได้ยินแต่เสียงปากเพิ่นเว้า
ค่ะ
เออ
แต่ว่าจักเพิ่นอยู่ไสก็บ่ได้แนมหา ณ ตอนนั้นจ้องแต่ลิงเพราะว่าลิงหลายแรง
เออ
ค่ะ บัดนี้ความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
อู้ยบ่มีเว้ย
มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
มีแต่ออกมามาพ้อมาฮอดทางลาดยางก็จั่งใดก็ทางเรือนกูพี้ล่ะกลับมาทางตะวันตกพู้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นำทางลาดยางมาบ่ฮอดซั่นบ่จักมันรู้เมื่อก่อน
ก็เลยหูเมื่อเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงแสงหลาย ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบขอบคุณค่ะ
เออเอาบุญให้
ค่ะ คลิปนี้หนูน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของลุงแสงค่ะ ลุงแสงเพิ่นให้แนวทางตัวเลขมา 455 46 อายุลุงแสงก็64 ปีก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่น เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 คลิปนี้หนูน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกับแนวทางตัวเลขของลุงแสงกันทุกคนเนาะค่ะ นุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะ ก็รอติดตามเบิ่งค่ะท่านผู้ชมว่าคลิปหน้าสิเป็นแนวทางตัวเลขของผู้ใดสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ